เคยส่องกระจกแล้วรู้สึกว่า เอ๊ะ ก็ดูดีนี่นา เสื้อผ้าก็ยังใส่ไซส์เดิมได้ แต่ทำไมกลับรู้สึกว่ามันมีอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ โดยเฉพาะตรงหน้าท้องไหมครับ มันเป็นความขัดแย้งที่น่าแปลกใจมากนะ ว่าภายนอกเราดูผอมเพรียว แต่กลับมีพุงยื่นออกมา ซึ่งวันนี้เราจะมาเจาะลึกกันถึงภาวะที่เรียกว่า ดูผอมแต่มีพุง หรือ SKINNY FAT นี่แหละครับ
ใช่เลยค่ะ เราจะมาสำรวจกันอย่างละเอียด โดยใช้ข้อมูลจากบทความ ดูผอมแต่มีพุง SKINNY FAT เกิดจากอะไร แก้อย่างไร กินแบบไหนดี ของ Nutrilite ประเทศไทย เพื่อทำความเข้าใจปรากฏการณ์นี้กันค่ะ ว่าทำไมคนที่น้ำหนักตามเกณฑ์ ถึงยังมีความเสี่ยงด้านสุขภาพซ่อนอยู่ แล้วเราจะรับมือกับมันได้ยังไง
เอาละครับ งั้นเรามาเริ่มไขปริศนานี้กันเลย ว่าทำไมคนที่ดูเหมือนจะไม่อ้วน ถึงกลับมีพุงเป็นจุดอ่อน แล้วไอ้เจ้าพุงที่ว่าเนี่ยมันเป็นสัญญาณเตือนภัยเรื่องอะไรกันแน่ ขอเริ่มจากคำถามพื้นฐานที่สุดก่อนเลยครับ ภาวะผอมแต่มีพุงที่เราพูดถึงกันเนี่ย ในทางเทคนิคแล้วมันคืออะไรกันแน่ครับ
คือในบทความเขาอธิบายไว้ชัดเจนเลยนะคะว่า มันคือสภาวะที่องค์ประกอบของร่างกายเราเนี่ยไม่สมดุล พูดง่ายๆก็คือ ร่างกายมีมวลกล้ามเนื้อน้อยเกินไป ในขณะที่มีมวลไขมันสะสมอยู่มากเกินไปค่ะ
อ๋อ
โดยเฉพาะไขมันที่มันไปเกาะอยู่ตรงช่องท้องหรือลำตัว ทั้งที่พอไปชั่งน้ำหนักหรือวัดค่าดัชนีมวลกาย BMI เนี่ย ผลที่ได้กลับอยู่ในเกณฑ์ปกติทุกอย่างเลยค่ะ
เดี๋ยวสิครับ นี่เท่ากับว่าเครื่องชั่งน้ำหนักที่เราใช้กันอยู่ทุกวัน มันอาจจะกำลังโกหกเราอยู่หรอครับ คือตัวเลขบอกว่าเราสุขภาพดี แต่ความจริงข้างในอาจจะไม่ใช่แบบนั้นเลย
ถูกต้องค่ะ นั่นคือประเด็นสำคัญของภาวะนี้เลย ในบทความเขาให้เกณฑ์ในการตรวจสอบตัวเองมา 3 ข้อที่ต้องดูประกอบกันนะคะ
ครับ มีอะไรบ้างครับ
ข้อแรกคือ ดัชนีมวลกายหรือ BMI จะต้องอยู่ในเกณฑ์ปกติของคนเอเชีย คืออยู่ระหว่าง 18.5 ถึง 22.9 ข้อที่ 2 ซึ่งเป็นจุดชี้วัดสำคัญเลยคือ มวลกล้ามเนื้อจะต่ำกว่าเกณฑ์ปกติ ซึ่งถ้าอ้างอิงช่วงอายุ 18-35 ปี ผู้ชายควรจะมีกล้ามเนื้ออยู่ที่ 40-44% ส่วนผู้หญิงควรจะอยู่ที่ 31-33%ค่ะ
อือฮึ
และข้อสุดท้ายคือ ไขมันสะสมในร่างกายจะสูงกว่าเกณฑ์ โดยในกลุ่มอายุ 20-39 ปี ผู้ชายไม่ควรเกิน 19%และผู้หญิงไม่ควรเกิน 32%ค่ะ
โอ้โห ชัดเจนเลย แสดงว่าถ้าเราแค่มองตัวเลขบนตาชั่งอย่างเดียว เราอาจจะกำลังเดินเข้าสู่ความเสี่ยงโดยไม่รู้ตัวเลยก็ได้ เพราะมันไม่ได้บอกเรื่องสัดส่วนไขมันกับกล้ามเนื้อที่แท้จริงเลย แล้วอะไรล่ะครับที่ทำให้คนเราตกอยู่ในกับดักแบบนี้ บทความได้ชี้ถึงสาเหตุไว้ว่ายังไงบ้างครับ
ในบทความชี้ว่ามันเหมือนเป็นพายุที่สมบูรณ์แบบจากหลายปัจจัยประกอบกันเลยค่ะ เริ่มจากปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้อย่างพันธุกรรม
พันธุกรรม
ใช่ค่ะ บางคนอาจจะมีโครงสร้างร่างกายที่เล็กมาแต่กำเนิด หรือมีประวัติคนในครอบครัวเป็นโรคเกี่ยวกับความดันหรือคอเลสเตอรอลสูง ซึ่งทำให้มีแนวโน้มจะสะสมไขมันที่ช่องท้องได้ง่ายกว่าคนอื่น พันธุกรรมก็เหมือนเป็นปืนที่บรรจุกระสุนไว้แล้ว รอแค่ปัจจัยอื่นมากดไกค่ะ
แล้วอะไรคือตัวกดไกที่ว่าล่ะครับ
ตัวการสำคัญที่หลายคนคาดไม่ถึงเลยคือ การอดอาหารหรือการไดเอทแบบผิดๆค่ะ
เดี๋ยวครับ การอดอาหารเนี่ยนะ แต่นี่เป็นวิธีแรก ๆ ที่คนนึกถึงเวลาอยากจะลดพุงเลยนะทำไมในบทความถึงบอกว่ามันเป็นสาเหตุได้ล่ะครับ มันดูย้อนแย้งมาก
ตรงนี้ล่ะค่ะที่น่าทึ่งมาก ในบทความอธิบายว่า เมื่อเราอดอาหารหรือกินน้อยเกินไป ร่างกายจะเข้าสู่ภาวะจำศีลหรือโหมดเอาตัวรอดทันทีเลย
ๆ ภาวะจำศีล
ค่ะ มันจะคิดว่าเรากำลังตกอยู่ในภาวะขาดแคลน แล้วแทนที่ร่างกายจะเผาผลาญไขมันสะสม มันกลับทำตรงกันข้าม คือพยายามเก็บไขมันไว้ให้มากที่สุด แล้วหันไปดึงพลังงานจากกล้ามเนื้อมาใช้แทน
อ๋อ
พอกล้ามเนื้อสลายไป ระบบเผาผลาญโดยรวมของเราก็พังลง พอระบบเผาผลาญต่ำลง แม้จะกลับมากินเท่าเดิม หรือน้อยกว่าเดิมนิดหน่อย ไขมันก็ยิ่งสะสมได้ง่ายขึ้นไปอีก โดยเฉพาะที่พุงค่ะ
เข้าใจแล้วครับ มันคือการซ้ำเติมตัวเองโดยไม่รู้ตัวชัดๆเลย นอกจากการอดอาหารแล้ว พฤติกรรมการกินอย่างอื่นล่ะครับ บทความได้เจาะจงไปที่ตัวร้ายตัวไหนเป็นพิเศษไหม
เจาะจงชัดเจนเลยค่ะ ในบทความชี้เป้าไปที่ตัวการสำคัญ 2 อย่างในอาหารยุคใหม่ อย่างแรกคือน้ำเชื่อมข้าวโพดชนิดฟรุกโตสสูง หรือที่เราเรียกกันติดปากว่า HFCS
อ่า ได้ยินชื่อบ่อยมากในพวกน้ำอัดลมหรือขนมอุตสาหกรรม มันร้ายกาจยังไงครับ
ลองนึกภาพมันเป็นสุดยอดน้ำตาลดูค่ะ คือมันถูกสังเคราะห์ขึ้นมาให้ราคาถูก เก็บได้นาน แล้วก็หวานกว่าน้ำตาลปกติหลายเท่าเลย อุตสาหกรรมอาหารเลยชอบใช้มาก แต่ปัญหาคือ ตับของเราไม่ได้ถูกออกแบบมาให้รับมือกับฟรุกโตสในปริมาณที่เข้มข้นขนาดนี้
ครับ
พอได้รับเข้าไปเยอะๆ ตับก็ทำอะไรไม่ถูก แผนฉุกเฉินของมันก็คือเปลี่ยนเจ้าน้ำตาลพวกนี้ให้กลายเป็นไขมัน แล้วส่งไปเก็บไว้ที่หน้าท้องทันทีเลยค่ะ มันจึงเป็นตัวการสำคัญที่ทำให้เกิดไขมันพอกตับ และลงพุงได้โดยตรงเลย
เหมือนเป็นน้ำตาลล่องหนที่แอบเข้าไปสร้างไขมันในร่างกายเราเลยนะครับ แล้วอีกตัวการหนึ่งล่ะครับ
คือไขมันทรานส์ค่ะ ถ้า HFCS เป็นตัวสร้างปัญหา ไขมันทรานส์ก็เหมือนเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดที่ทำให้สถานการณ์เลวร้ายลงไปอีก มันเป็นไขมันสังเคราะห์ที่เราเจอบ่อยในมาการีน เบเกอรี่ หรือของทอดต่างๆ
ครับผม
หน้าที่ของมันในร่างกาย คือการเพิ่มไขมันเลวหรือ LDL ที่จะไปอุดตันตามหลอดเลือด และในขณะเดียวกันก็เป็นลดไขมันดีหรือ HDL ที่คอยทำความสะอาดหลอดเลือด ผลก็คือไขมันส่วนเกินไม่มีที่ไป ก็เลยถูกส่งไปกองรวมกันไว้ที่หน้าท้องนั่นเองค่ะ
โห ฟังดูแล้วเหมือนเรากำลังสร้างศัตรูให้ร่างกายจากอาหารที่เรากินเข้าไปทุกวันเลย ยังมีสาเหตุอื่นอีกไหมครับ
มีอีก2ข้อที่สำคัญไม่แพ้กันค่ะ คือการดื่มแอลกอฮอล์มากเกินไป เพราะร่างกายมองว่าแอลกอฮอล์เป็นสารพิษที่ไม่มีประโยชน์ มันเลยรีบเปลี่ยนให้เป็นไขมันแล้วส่งไปเก็บที่หน้าท้องโดยตรงเลย
อือหือ
และสุดท้ายคือการออกกำลังกายไม่ถูกวิธี โดยเฉพาะการเน้น cardio หนักๆเพียงอย่างเดียวโดยไม่สร้างกล้ามเนื้อเลย หรือที่แย่กว่านั้นคือออกกำลังกายเสร็จแล้วอดอาหารทันที ซึ่งมันก็จะวนกลับไปที่วงจรการสลายกล้ามเนื้อที่เราคุยกันไปตอนแรกค่ะ
โอเคครับ พอจะเห็นภาพแล้วว่า มันเป็นส่วนผสมที่เลวร้ายมาก ทั้งพันธุกรรมการไดเอทแบบผิดๆศัตรูที่ซ่อนมาในอาหารและไลฟ์สไตล์ที่ไม่สมดุล ทีนี้เรามาถึงคำถามที่สำคัญที่สุด แล้วความเสียหายที่เกิดขึ้นล่ะครับ การเป็นคนผอมแต่มีพุงเนี่ย มันส่งผลกระทบต่อสุขภาพของเราร้ายแรงแค่ไหน
ถ้าเปรียบเทียบกับอาชญากรรมนะคะ นี่คือช่วงของการแจกแจงข้อกล่าวหาละค่ะ ซึ่งมันร้ายแรงกว่าที่คิดมาก บทความระบุว่าภาวะนี้เป็นเหมือนระเบิดเวลาที่ซ่อนอยู่เลย ความเสี่ยงแรกที่ชัดเจนที่สุดคือ ภาวะไขมันในเลือดสูงค่ะ
ครับ
ไขมันที่สะสมในช่องท้องมันไม่ได้อยู่นิ่งๆนะคะ มันเป็นไขมันที่ active มาก คอยปล่อยสารอักเสบเข้าสู่กระแสเลือดทำให้หลอดเลือดแข็ง ตีบ หรืออุดตันได้ง่าย
ซึ่งนั่นก็เป็นเส้นทางตรงไปสู่โรคความดันโลหิตสูง แม้ว่าตัวจะดูผอมก็ตามใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ เพราะหัวใจต้องทำงานหนักขึ้น เพื่อสูบฉีดเลือดผ่านหลอดเลือดที่เริ่มตีบตัน นอกจากนี้ยังมีความเสี่ยงอื่น ๆ ที่คาดไม่ถึงอีก เช่น โรคกระดูกพรุน เพราะคนที่ผอมแต่มีพุงมักจะมีความหนาแน่นของมวลกระดูกต่ำ และที่สำคัญคือความเสี่ยงต่อโรคเบาหวานค่ะ
โรคเบาหวานนี่ก็ด้วยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในคนอ้วน คนผอมที่มีพันธุกรรม และมีไขมันในช่องท้องสูง ก็มีความเสี่ยงสูงมากเช่นกัน เพราะไขมันพวกนี้จะไปรบกวนการทำงานของฮอร์โมนอินซูลินโดยตรงเลย
ฟังดูน่ากลัวขึ้นเรื่อย ๆ เลยนะครับ
แต่ที่น่ากลัวที่สุด และเป็นข้อมูลที่น่าตกใจมากในบทความนี้คือความเสี่ยงต่อโรคหัวใจและหลอดเลือดค่ะ บทความระบุชัดเจนว่า คนที่มีภาวะผอมแต่มีพุง มีความเสี่ยงสูงกว่าคนปกติถึง 5 เท่า
5 เท่า นั่นมันมหาศาลเลยนะครับ หมายความว่าคนที่ดูภายนอกแข็งแรงดี อาจจะมีความเสี่ยงภายในร่างกายสูงกว่าคนที่เรามองว่าอ้วนอย่างเห็นได้ชัดด้วยซ้ำไป แค่เพราะมีไขมันที่มองไม่เห็นซ่อนอยู่หรอครับ มันเป็นความคิดที่น่าขนลุกมาก
ถูกต้องค่ะ เหตุผลก็เพราะระดับคอเลสเตอรอลชนิดเลว หรือ LDLC ที่สูงขึ้น และระดับฮอร์โมนอะดิโพเนคติน ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่ดีต่อระบบเผาผลาญมันลดลงอย่างน่าใจหาย นี่คืออันตรายของไขมันที่ซ่อนอยู่ค่ะ
เอาละครับ หลังจากที่เราได้เห็นภาพความน่ากลัวของภาวะนี้แล้วคำถามคือ ถ้าเราตกอยู่ในสถานการณ์นี้แล้ว เราถึงทางตันหรือยัง หรือว่าบทความนี้ได้เสนอทางออกไว้ให้เราบ้างครับ
มีทางออกแน่นอนค่ะ และมันก็ไม่ใช่เรื่องซับซ้อน แต่ต้องอาศัยความสม่ำเสมอ บทความได้แนะนำแผนการแก้ไขไว้ 5 ข้อด้วยกันค่ะ
มาเริ่มกันที่ข้อแรกเลยครับ
ข้อแรกคือปรับเรื่องการกินค่ะ แต่ไม่ใช่การอดอาหารนะคะ แต่เป็นการเลือกกินให้ฉลาดขึ้น บทความเน้นไปที่การกินผักผลไม้ที่มีไฟเบอร์ชนิดละลายน้ำได้สูง อย่างพวกตระกูลเบอร์รี่แอปเปิลลองนึกภาพว่าไฟเบอร์พวกนี้ทำหน้าที่เหมือนฟองน้ำคอยเข้าไปซับไขมันและน้ำตาลส่วนเกินในลำไส้ ก่อนที่มันจะถูกดูดซึมเข้าร่างกายค่ะ
อ๋อ
และที่สำคัญคือพยายามกินอาหารที่ปรุงสดใหม่ให้มากที่สุด เพื่อหลีกเลี่ยงสารสังเคราะห์อย่าง HFCS และไขมันทรานส์ในอาหารแปรรูปค่ะ
และแน่นอนว่าต้องมีการออกกำลังกายเข้ามาเกี่ยวข้องแน่
ถูกต้องค่ะ ข้อที่ 2 คือ การออกกำลังกายเป็นประจำ แต่เป้าหมายหลักเปลี่ยนไปแล้วนะคะ ไม่ใช่การออกกำลังกายเพื่อเผาผลาญแคลอรี่อย่างเดียว แต่เป็นการออกกำลังกายเพื่อสร้างกล้ามเนื้อกลับคืนมา
อ๋อ นี่คือการโจมตีกลับไปที่ต้นตอของปัญหาเรื่องการสลายกล้ามเนื้อที่เราคุยกันตอนแรกเลยใช่ไหมครับ คือการสร้างเตาเผาพลังงานของร่างกายขึ้นมาใหม่
ใช่เลยค่ะ เพราะกล้ามเนื้อเรามากขึ้น ระบบเผาผลาญพื้นฐานก็จะสูงขึ้นตามไปด้วยทำให้ร่างกายเผาผลาญไขมันได้ดีขึ้นแม้ในเวลาที่เราไม่ได้ออกกำลังกาย กีฬาที่บทความแนะนำก็คือการออกกำลังกายที่ใช้กล้ามเนื้อหลายส่วนพร้อมกัน เช่นว่ายน้ำ วิ่ง ต่อยมวย หรือการเวทเทรนนิ่งเพื่อสร้างกล้ามเนื้อโดยตรงค่ะ
และข้อที่ 3 กับ4ล่ะครับ ดูเหมือนจะเกี่ยวกับไลฟ์สไตล์โดยรวม
เป็นเรื่องการจัดการชีวิตประจำวันที่คนมักมองข้ามค่ะ ข้อ 3 คือ การนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ ผู้ใหญ่ควรนอนให้ได้ 7-9 ชั่วโมงต่อวัน การนอนไม่พอจะไปปั่นป่วนฮอร์โมนที่ควบคุมความหิวและความอิ่มทำให้เราอยากของหวานและอาหารขยะมากขึ้นโดยไม่รู้ตัว ส่วนข้อ 4 คือการจัดการกับความเครียดค่ะ
ความเครียดนี่เกี่ยวข้องกับการลงพุงโดยตรงเลยเหรอครับ
โดยตรงเลยค่ะ เมื่อเราเครียดเรื้อรัง ร่างกายจะหลั่งฮอร์โมนที่ชื่อว่าคอร์ติซอลออกมา ซึ่งฮอร์โมนตัวนี้มีฉายาว่าฮอร์โมนเก็บไขมัน มันจะส่งสัญญาณไปทั่วร่างกายว่า นี่คือภาวะฉุกเฉิน ต้องรีบเก็บพลังงานสำรองไว้ที่หน้าท้อง
อ๋อ
ดังนั้นการออกกำลังกายที่ช่วยลดความเครียดได้ดีอย่างแอโรบิก ปั่นจักรยาน หรือโยคะจึงสำคัญมากค่ะ
เข้าใจเลยครับว่าการกินดึกๆเวลาเครียดนี่ มันเป็นการซ้ำเติมสองต่อเลย คือฮอร์โมนก็สั่งให้เก็บไขมัน แล้วเราก็ดันไปเติมเชื้อเพลิงให้มันอีก แล้วข้อสุดท้ายล่ะครับ
ข้อสุดท้ายคือ การเลือกบริโภคผลิตภัณฑ์อาหารเสริม เพื่อเป็นตัวช่วยสนับสนุนค่ะ บทความแนะนำว่าการเสริมด้วยโปรตีนคุณภาพดีจากพืช เช่นถั่วเหลืองหรือเมล็ดเจีย รวมทั้งวิตามินและแร่ธาตุที่จำเป็น จะช่วยให้แน่ใจว่าร่างกายได้รับสารอาหารเพียงพอสำหรับการซ่อมแซมและสร้างกล้ามเนื้อ โดยเฉพาะในวันที่เราอาจจะกินอาหารหลักได้ไม่ครบถ้วน แต่นี่เป็นเพียงเครื่องมือเสริมนะคะ ไม่สามารถทดแทนการปรับพฤติกรรมหลักทั้ง 4 ข้อแรกได้
ถ้าอย่างนั้นพอจะสรุปได้ไหมครับว่า หัวใจสำคัญของข้อมูลที่เราคุยกันวันนี้ ก็คือสุขภาพที่แท้จริง มันซับซ้อนกว่าภาพที่เราเห็นในกระจก หรือตัวเลขบนตาชั่งมาก ภาวะผอมแต่มีพุงเป็นเครื่องยืนยันชั้นดีว่า แม้ BMI ของเราจะอยู่ในเกณฑ์ปกติ แต่เราก็ยังอาจแบกรับความเสี่ยงมหาศาลไว้ได้ ถ้าองค์ประกอบร่างกายของเรามันไม่สมดุล
ถูกต้องที่สุดค่ะ เป้าหมายที่แท้จริง จึงไม่ใช่การลดน้ำหนัก แต่การปรับเปลี่ยนองค์ประกอบร่างกาย คือการลดไขมันและเพิ่มกล้ามเนื้อ ซึ่งต้องอาศัยแนวทางที่ยั่งยืน ทั้งโภชนาการที่ฉลาด การออกกำลังกายที่ถูกต้อง การพักผ่อนที่เพียงพอ และการดูแลสุขภาพจิตใจของเราด้วย
ไป แต่เป็นประเภทของอาหารที่เรากิน โดยเฉพาะส่วนผสมสังเคราะห์อย่าง HFCS หรือไขมันทรานส์ มันทำให้เกิดคำถามที่ใหญ่ขึ้นไปอีกว่า เรารู้จักอาหารอุตสาหกรรมที่เรากินกันอยู่ทุกวันดีแค่ไหนกันแน่ และส่วนผสมที่มองไม่เห็นเหล่านั้นกำลังเปลี่ยนแปลงสมรภูมิในร่างกายของเราอย่างเงียบๆไปอย่างไรบ้าง แม้ว่าภาพสะท้อนในกระจกจะยังบอกเราว่าทุกอย่างยังดูปกติดีอยู่ตาม